ผลการศึกษาความสนใจในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมความร่วมมือภายใต้กรอบความร่วมมือองค์การ APSCO ประจำปีพุทธศักราช 2567 สำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษาแบ่งออกเป็น 2 ข้อด้วยกัน 1. เพื่อสำรวจความสนใจของหน่วยงานของรัฐภาคธุรกิจเอกชนและสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับกิจการอวกาศในประเทศไทยในการดำเนินโครงการกิจกรรมความร่วมมือภายใต้กรอบความร่วมมือองค์การ APSCO 2. เพื่อให้สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะหน่วยประสานงานกลางภายใต้กรอบความร่วมมือองค์การ APSCO ของประเทศไทยนำผลการศึกษามาใช้ประกอบการตอบแบบสำรวจความสนใจในการดำเนินโครงการกิจกรรมความร่วมมือของสำนักงานเลขาธิการองค์การ APSCO สำหรับเสนอต่อคณะกรรมการแผนพัฒนากิจกรรมอวกาศในการประชุมประจำปีพุทธศักราช 2567 สำหรับวิธีการดำเนินการสำรวจข้อมูล กลุ่มส่งเสริมสนับสนุนการใช้ประโยชน์กองกิจการอวกาศแห่งชาติได้ส่งหนังสือขอความร่วมมือ 77 หน่วยงานที่มีภารกิจด้านกิจการอวกาศตอบแบบสำรวจที่จัดทำขึ้น ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่หน่วยงานของรัฐภาคธุรกิจเอกชน และสถาบันการศึกษาภายในประเทศไทย ทั้งนี้เราได้ดำเนินการสำรวจในรูปแบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ถึง 23 เมษายน 2567 โดยแบ่งการสำรวจออกเป็น 2 ด้านได้แก่ 1. ความสนใจการดำเนินโครงการกิจกรรมภายใต้กรอบความร่วมมือองค์การ APSCO และ 2 ความพร้อมของบุคลากรในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกิจการอวกาศ สำหรับวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลกลุ่มส่งเสริมการใช้ประโยชน์ได้ใช้สถิติเชิงพรรณนา โดยนำข้อมูลจากการสำรวจมาวิเคราะห์ด้วยการนำผลมาหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักและร้อยละ จากนั้นจึงวิเคราะห์ระดับความสนใจและความพร้อมของบุคลากรในกรอบความร่วมมือ APSCO แต่ละด้าน เมื่อผ่านกระบวนการวิเคราะห์ต่างๆที่กล่าวมาแล้ว ผลการสำรวจแสดงให้เห็นว่าผู้ตอบแบบสำรวจมีทั้งสิ้น 50 ราย อันดับ 1 ได้แก่หน่วยงานของรัฐ 58% อันดับ 2 ได้แก่สถาบันการศึกษา 32% และอันดับสุดท้ายได้แก่ภาคธุรกิจเอกชน 10% ส่วนภาพรวมผลสำรวจความสนใจภายใต้กรอบ 5 ด้านปรากฏว่าด้านที่ได้รับความสนใจมากที่สุดได้แก่ Space Technology Application คิดเป็นร้อยละ 70 รองลงมามี 2 ด้านที่ความสนใจเท่ากันได้แก่ Space Science และ Disaster and Emergency ร้อยละ 66 และตามด้วย Space Technology Development ร้อยละ 60 ส่วนลำดับสุดท้ายได้แก่ Space Education Development ร้อยละ 58 ต่อไปจะขอกล่าวถึงประเด็นแยกย่อยในแต่ละด้านที่ได้รับความสนใจและความพร้อมของบุคลากรโดยเรียงตามค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักและการแปลค่าเป็นร้อยละ ด้านที่ 1 Space Science ในด้าน Space Science แบ่งประเด็นความสนใจออกเป็น 6 หัวข้อ โดยผลสำรวจแสดงให้เห็นว่าด้านที่ได้รับความสนใจมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งได้แก่สภาพแวดล้อมห้วงอวกาศหรือ Space Environment รองลงมาคือสภาพอวกาศหรือ Space Weather ตามด้วยดาราศาสตร์และการสำรวจอวกาศส่วนลึก Suborbital Scientific Payload ฟิสิกส์สุริยะหรือ Solar Physics และสุดท้ายคือการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในอวกาศและสภาวะเกือบไร้แรงโน้มถ่วงตามลำดับ ทั้งนี้เมื่อพิจารณาผลสำรวจในเรื่องความพร้อมของบุคลากรจะเห็นว่าด้านสภาพอวกาศมีความพร้อมเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือด้านสภาพแวดล้อมห้วงอวกาศที่ได้รับความสนใจมากที่สุด ในขณะที่หัวข้ออื่นๆ อีก 4 หัวข้อนั้นมีลำดับคะแนนสอดคล้องกับความสนใจที่กล่าวมาข้างต้น ดังนั้นจึงสามารถกล่าวได้ว่าหัวข้อที่ได้รับความสนใจมากจะมีความพร้อมของบุคลากรมากตามไปด้วย ในด้านต่อไปคือ Space Technology Development สามารถแบ่งความสนใจออกเป็น 4 หัวข้อ โดยด้านที่ได้รับความสนใจมากที่สุดได้แก่ Space System Technology รองลงมาคือ Ground System Engineering Technology ตามด้วย Support Technology for Space Project และอันดับสุดท้ายคือ Satellite Payload Technology จากแผนภูมิที่แสดงอยู่นั้นจะเห็นได้ว่าความพร้อมของบุคลากรมีความสอดคล้องกับลำดับความสนใจ ด้านต่อไปคือ Space Technology Application ซึ่งในกรอบความร่วมมือนี้จะแบ่งออกเป็น 4 ด้านที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศ อันดับที่ 1 ได้แก่ด้านการสำรวจโลกหรือ Earth Observation อันดับที่ 2 ได้แก่การประยุกต์ใช้เพื่อการสื่อสารหรือ Communication Application อันดับที่ 3 ได้แก่การประยุกต์ใช้เพื่อการนำทางและระบุพิกัดหรือ Navigation and Positioning Application และอันดับสุดท้ายคือเทคโนโลยีเพื่อการทดลองและการประยุกต์ใช้หรือ Experimental Technology and Application เมื่อพิจารณาในด้าน Earth Observation จะพบว่าผู้ตอบแบบสำรวจมีความสนใจใน 2 ประเด็นเท่ากันได้แก่ 1. การสำรวจระยะไกลสำหรับติดตามทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติ และ 2. การสำรวจระยะไกลเพื่อหาแหล่งทรัพยากรและการจัดการทรัพยากร โดยทั้งสองหัวข้อนี้มีความพร้อมของบุคลากรเท่ากันสอดคล้องไปกับความสนใจที่กล่าวมาข้างต้น ส่วนด้าน Communication Application ซึ่งได้รับความสนใจเป็นลำดับที่ 2 ของ Space Technology Application นั้น ผลสำรวจระบุว่าหัวข้อที่ได้รับความสนใจมากที่สุดมี 2 หัวข้อเท่ากัน ได้แก่ การประยุกต์ใช้ของระบบที่เกี่ยวข้องกับ Tele-Education และ Telemedicine บนพื้นฐานของการใช้ดาวเทียมสื่อสาร และการพัฒนาการสื่อสารในสถานการณ์ฉุกเฉินสำหรับการเยียวยาภัยพิบัติ ส่วนหัวข้อสุดท้ายที่ได้รับความสนใจคือการพัฒนารูปแบบการใช้ประโยชน์ที่ตอบโจทย์ธุรกิจใหม่ๆ โดยเพิ่มมูลค่าการให้บริการในสายการสื่อสารผ่านดาวเทียม ทั้งนี้ความพร้อมของบุคลากรมีความแตกต่างจากความสนใจที่กล่าวมาเล็กน้อย ซึ่งความพร้อมที่มาเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ด้านการพัฒนาการสื่อสารในสถานการณ์ฉุกเฉินยามเกิดภัยพิบัติ ในขณะที่การประยุกต์ใช้ระบบที่เกี่ยวข้องกับ Tele-Education และ Telemedicine อยู่ในลำดับที่ 2 และตามด้วยการพัฒนารูปแบบการใช้ประโยชน์เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจใหม่ๆ ในลำดับถัดไปคือด้านการประยุกต์ใช้เพื่อการนำทางและระบุพิกัดซึ่งแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อด้วยกัน ผลการศึกษาชี้ชัดให้เห็นว่าด้านที่ได้รับความสนใจมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งได้แก่การพัฒนาแผนที่ออนไลน์และบริการข้อมูลสารสนเทศเชิงภูมิศาสตร์แบบแม่นยำสูงและมีความครอบคลุมพื้นที่ที่แตกต่างกันเป็นบริเวณกว้าง ส่วนอันดับที่ 2 นั้นมีหัวข้อที่ได้รับความสนใจเท่ากันตามระดับคะแนนได้แก่ 1. การพัฒนาระบบแอปพลิเคชันที่ทำงานข้ามอุตสาหกรรมหรือให้บริการนำทางและสื่อสารผ่านดาวเทียมด้วยกลุ่มดาวเทียมขนาดใหญ่ที่ปฏิบัติการแบบข้ามโดเมนได้ และ 2. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานวิธีการและแอปพลิเคชันสำหรับระบบนำทางไร้คนขับในอนาคต ส่วนอันดับสุดท้ายของการประยุกต์ใช้เพื่อการนำทางและระบุพิกัดได้แก่การพัฒนาระบบนำทางแบบเสริมในระดับภูมิภาค ทั้งนี้เป็นที่น่าสนใจว่าความพร้อมของบุคลากรทั้ง 4 ด้านอยู่ในระดับปานกลางเท่ากัน กล่าวคือประเทศไทยมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญในด้านการนำทางและระบุพิกัดบางส่วนและจำเป็นต้องมีการพัฒนาบุคลากรในด้านนี้เพิ่มขึ้น หัวข้อสุดท้ายในกรอบ Space Technology Application คือด้านเทคโนโลยีเพื่อการทดลองและประยุกต์ใช้ ในหัวข้อนี้แบ่งความสนใจออกเป็น 2 เรื่องโดยหัวข้อที่ได้รับความสนใจมากที่สุดได้แก่การทดลองเครื่องมือสำหรับใช้ในห้วงอวกาศเช่นหุ่นยนต์อวกาศเทคโนโลยีเทเลไซหรือวิทยาศาสตร์ระยะไกลไปจนถึงการสำรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อันดับที่ 2 ได้แก่การปลูกพืชในอวกาศหรือ Space Breeding ยาชีววัตถุสำหรับใช้ในอวกาศหรือ Space Biological Product และการร่วมขนส่งผลิตภัณฑ์อวกาศในรูปแบบ Piggyback โดยผลการศึกษาสะท้อนให้เห็นว่าความพร้อมของบุคลากรมีความสอดคล้องกับความสนใจที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งอยู่ในระดับปานกลางที่ยังต้องการการพัฒนาเพิ่ม กรอบความสนใจที่ 4 จาก 5 กรอบคือ Space Education Development ในกรอบนี้จะแบ่งหัวข้อความสนใจย่อยออกเป็น 3 ด้านใหญ่ ซึ่งผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าด้านที่ได้รับความสนใจมากเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ โปรแกรมด้านการศึกษาเกี่ยวกับอวกาศเพื่อคนรุ่นใหม่ อันดับที่ 2 ได้แก่โปรแกรมด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาเครือข่ายทรัพยากรมนุษย์และที่เกี่ยวข้องในด้านอวกาศ และอันดับสุดท้ายได้แก่การสร้างขีดความสามารถที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอวกาศให้แก่ภาคธุรกิจเอกชน ทั้งนี้ในเรื่องความพร้อมของบุคลากรของแต่ละด้านสะท้อนให้เห็นว่า ด้านที่ได้รับความสนใจมากจะสอดคล้องกับความพร้อมของบุคลากรตามไปด้วย ซึ่งผลการสำรวจระบุว่าบุคลากรในด้าน Space Education Development ทุกหัวข้อมีความพร้อมอยู่ในระดับมาก ผลการสำรวจในกรอบสุดท้ายคือ Disaster and Emergency สามารถแบ่งหัวข้อความสนใจออกเป็น 4 ข้อด้วยกันโดยเรียงตามลำดับคะแนนถ่วงน้ำหนัก อันดับ 1 คือการเฝ้าระวังภัยพิบัติด้วยการสำรวจโลก อันดับ 2 คือการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงสำหรับตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติ อันดับ 3 คือการใช้เทคโนโลยีอวกาศเพื่อการป้องกันและลดความเสี่ยงการเกิดภัยพิบัติ และอันดับสุดท้ายคือการตอบสนองอย่างฉับพลันต่อภัยพิบัติบนพื้นฐานการสื่อสารแบบไร้รอยต่อ นอกจากนี้ผลการศึกษาสะท้อนให้เห็นว่า ความพร้อมของบุคลากรในแต่ละด้านมีความสอดคล้องกับระดับความสนใจอย่างมีนัยสำคัญ มีแค่ด้านการใช้เทคโนโลยีอวกาศเพื่อการป้องกันและลดความเสี่ยงการเกิดภัยพิบัติเท่านั้นที่มีระดับคะแนนความพร้อมของบุคลากรอยู่ในลำดับต่ำสุด ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าความพร้อมของบุคลากรที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศเพื่อการจัดการภัยพิบัติเชิงรุกที่เน้นการป้องกันและลดความเสี่ยงนั้นยังถือว่ามีไม่มาก ส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับผู้ใช้งานมากกว่าผู้พัฒนา นอกจากนี้กลุ่มส่งเสริมสนับสนุนการใช้ประโยชน์กองกิจการอวกาศแห่งชาติยังได้ทำการสำรวจความสนใจในการนำเทคโนโลยีอวกาศมาประยุกต์ใช้ในการจัดการภัยพิบัติ โดย 3 อันดับแรกที่ได้รับความสนใจจากผู้ตอบแบบสำรวจ 33 รายได้แก่ อันดับที่ 1 ฝุ่น PM 2.5 คิดเป็นร้อยละ 81.3 มีผู้เลือกทั้งสิ้น 26 ราย อันดับที่ 2 อุทกภัย น้ำป่า น้ำท่วมเฉียบพลันคิดเป็นร้อยละ 78.1 มีผู้เลือกทั้งสิ้น 25 ราย อันดับที่ 3 การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือ Climate Change คิดเป็นร้อยละ 68.8 มีผู้เลือกทั้งสิ้น 22 ราย ส่วนประเภทภัยพิบัติอื่น ๆ ที่ได้รับความสนใจรองลงมาจาก 3 อันดับแรกที่กล่าวไปข้างต้นครอบคลุมตั้งแต่ อัคคีภัยร้อยละ 59.4 ดินถล่มร้อยละ 53.1 แผ่นดินไหวร้อยละ 46.9 การกัดเซาะของชายฝั่งร้อยละ 43.8 การจัดการขยะร้อยละ 40.6 วาตภัยหรือพายุประเภทต่างๆร้อยละ 37.5 การพังทลายของดินร้อยละ 34.4 น้ำมันรั่วร้อยละ 31.3 ภูเขาไฟระเบิดร้อยละ 21.9 และลำดับสุดท้ายคือความแห้งแล้งคลื่นความร้อนร้อยละ 3.1 จากผลการสำรวจที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้ กองกิจการอวกาศแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสามารถนำผลการศึกษาไปใช้ตอบแบบสำรวจประเด็นที่ประเทศไทยต้องการมุ่งเน้นในกรอบความร่วมมือขององค์การ APSCO เพื่อร่วมกำหนดจุดร่วมระหว่างรัฐสมาชิกในการประชุมคณะกรรมการแผนพัฒนากิจกรรมอวกาศ และสามารถนำข้อมูลที่รวบรวมได้ในเบื้องต้นเหล่านี้ไปใช้เป็นแนวทางในการกำหนดประเด็นส่งเสริมจากความต้องการและความพร้อมของบุคลากรด้านกิจการอวกาศภายในประเทศต่อไป อีกทั้งยังสามารถนำไปศึกษาเชิงลึกเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจหน่วยงานในแต่ละประเภทให้ดียิ่งขึ้น